แม่จ๋าพรุ่งนี้ขอเงินเพิ่มหน่อยดิ
เท่าไหร่ล่ะลูก
ห้าพัน
ฮะ นี่มันไปทำอะไรตั้งห้าพัน
อืมมิมจะเอาไปจัดงานวันเกิดเลี้ยงเพื่อนนะนะแม่นะเพื่อนทุกคนเขาจัดงานวันเกิดหมดเลยอะถ้ามิมไม่จัดบ้างอายเขาตายเลยนะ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 
แม่ไม่มีให้หรอกมิมก็รู้ ว่าทุกวันเนี้ยเราใช้เงินของพี่ชวินเขา
เนี่ย ก็เป็นซะแบบเนี้ย ทำไมอะทำไมแม่ไม่เคยได้ดั่งใจเหมือนแม่คนอื่นเขาเลยอะมิมอยากได้อะไรมิมก็ไม่เคยได้ขอเงินจัดวันเกิดแค่นี้เองอะแม่อยากให้มิมอายเพื่อนเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะมิม พี่ยืนฟังเราจากข้างนอกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ทำไมอ่ะ ตัวเองยังเรียนหนังสืออยู่เลยอ่ะยังหาเงินเองไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมจะต้องมาใช้เงินสิ้นเปลืองขนาดนี้
ที่บ่นๆเนี่ย จะให้หรือเปล่า
ฝันไปเถอะ พี่ไม่มีทางให้เงินแกไปสุรุ่ยสุร่ายไปละลายกับเพื่อนแกหรอก
ก็ถ้าพี่จะไม่ให้ ก็ไม่ต้องมาสั่งสอนฉันรำคาญ
อ่ะนี่ยายมิม มิม
พอเถอะชวิน อย่าไปว่าน้องมันเลยลูก ผิดที่แม่เอง ที่ไม่มีเงินให้น้องมัน
แม่ แต่มิมมันโตแล้วนะ มันควรจะรู้ได้แล้วว่าแม่ก็ไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแรงจะหาเงินให้กับมันน่ะ แม่ต้องด่ามันบ้างนะไม่งั้นมันจะเสียคน อ่ะนี่ครับแม่ วันนี้เงินเดือนผมออกอ่ะ แม่เอาเงินไปหาหมอนะ แล้วแม่อยากกินอะไรอ่ะแม่ก็ซื้อเอา ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมดเนี่ยแม่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวผมจัดการเอง
จ้ะ ขอบใจนะลูกเจริญเจริญนะ
ว่าละ วันนี้พี่ชวินมีเงินจริงๆด้วย กับน้องกับนุ่งทำเป็นงก คอยดูเถอะ พวกแกมานานยังอะ
มา
เฮ้อ อาทิตย์หน้าก็วันเกิดแกแล้วนี่
อืม
จะจัดที่ไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่าไม่จัดอ่ะ แกไปงานวันเกิดเพื่อนทุกคนเลยนะเว้ย แล้ว ถ้าแกไม่จัดอ่ะ ขายขี้หน้าตาย
แกก็อย่าไปกดดันเพื่อนเขามาก บ้านเพื่อนเขาไม่ได้มีเยอะแบบบ้านพวกเรา ก็เห็นใจเขาหน่อย
ใครบอกว่าฉันจะไม่จัดงานวันเกิด พวกแกเตรียมชุดไว้เถอะ งานฉันอะไม่มีคำว่าอั้นจ้ะ
ต้องแบบนี้เพื่อนพวกเรา
ขอดีๆไม่ให้เองนะแม่ พี่ชวิน โอ้ตกใจหมดเลย
มิม แกเข้าไปทำอะไรในห้องแม่
อ๋อฉัน ฉันหาแม่ไม่เจออ่ะฉันก็เลยเข้าไปดูในห้อง
แม่อยู่หลังบ้านไปหาทางนู้นนู่น
ไม่ไปแล้วพอดีว่าต้องไปทำรายงานกับเพื่อนไปนะ
มันต้องมีอะไรแน่ๆ
วันนี้ใครอยากกินอยากดื่มอะไรอ่ะสั่งเลยนะแก
โอ้โหเพื่อนมิมสุดยอดอย่างนี้สิถึงสมเป็นเพื่อนของพวกเรา Happy Birthday นะจ๊ะ
สุขสันต์วันเกิดนะแก รอบหน้าขอปังๆกว่านี้หน่อยนะ
จัดไปจ้า พี่ชวิน มาได้ไงอ่ะ
ใครแก
นี่เป็นใครเนี่ย มาวุ่นวายอะไรเนี่ยลุง
มิม แกเอาเงินของแม่ไปใช่ไหม
พี่พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยนะ แกรู้ไหมว่าแกทำอะไรลงไปอ่ะ
แล้วแล้วมันผิดมากหรือไง เงินแค่ห้าพันบาทอ่ะพิมขอดีๆก็ไม่ให้นี่
แต่นั่นมันเป็นเงินแม่ที่แม่ต้องไปหาหมอนะ มิมเอาเงินแม่ไปอ่ะเอามาเลี้ยงเพื่อนแบบเนี้ย และแม่ไม่มีเงินไปหาหมอ แม่ไม่กล้าบอกพี่ และแม่ก็ไม่ได้ไปรักษา แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น แม่ไม่อยู่กับเราแล้วนะ
พี่พูดอะไรอ่ะ ตลกปะ พี่อย่าพูดแบบนั้นดิ
พี่ไม่ได้ตลกด้วยนะมิม ถ้าแกยังมีความเป็นคนอยู่อ่ะ พี่ว่าแกรีบกลับบ้าน กลับไปหาแม่หน่อยก็ดีนะ หรือว่าแกอยากจะอยู่กับเพื่อนก็ตามใจนะเว้ย สุขสันต์วันเกิด
พวกแก ไอ้เงินที่ฉัน จ่ายค่าอาหารไปก่อนอะฉันขอคืนก่อนได้ปะเผื่อมีอะไรขาดเหลือฉันจะเอาไปคืนพี่ฉัน
พี่ชายแกแม่แกไม่ใช่ญาติฉันนี่ทำไมต้องคืนอ่ะ
จริง แล้วอีกอย่างอ่ะ แกก็โกหกพวกเราว่าแกฐานะดี ทำให้พวกฉันน่ะต้องเสียเวลาคบกับแกอีก คิดซะว่าเป็นค่าเสียเวลาที่พวกฉันต้องมาแปดเปื้อนกับคนอย่างแกแล้วกันนะ
ฉันไม่คิดเลยอะ พวกแกเป็นคนแบบนี้เหรอ
อืม จะเป็นแบบนี้แหละ
ก็ได้ ถ้างั้น ต่อไปนี้พวกเราไม่ใช่เพื่อนกันอีก ฉันขอโทษแล้วกันนะ ที่มาทำพวกแกแปะเปื้อน แม่ แม่ แม่มิมมาแล้วแม่ แม่มิมขอโทษมิมผิดไปแล้วแม่ แม่ตื่นมาคุยกับมิมก่อนนะแม่ แม่ แม่ตื่นมาคุยกับมิมก่อนนะ
มันสายไปแล้วเหรอมิม พูดไปแม่ก็ไม่ได้ยินหรอก ตอนที่แม่มีชีวิตอยู่อ่ะ แกไม่เคยพูดจาดีกับแม่เลยนะ แถมแกยังเอาเงินแม่ที่แม่ต้องไปหาหมออ่ะ เอาไปเปย์เพื่อนแบบนั้นน่ะ แม่ถึงเป็นแบบนี้ไง
ไม่เอาอะแม่ แม่มิมขอโทษมิมผิดไปแล้วไงมิมผิดไปแล้วแม่แม่ฟื้นเถอะนะแม่ตื่นขึ้นมาแม่แม่ตื่นขึ้นมาสิแม่ แม่ พี่ชวินพี่ชวินพี่ชวินเห็นไหมเห็นไหมแม่ พี่ชวินพี่ชวินผีแม่แน่เลย พี่แม่พี่ชวิน พี่ชวินช่วยด้วยแม่จะมิมไปอยู่ด้วยแน่เลยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่มินแม่ผีผีแม่หรือเปล่าพี่ชวิน แม่แม่อย่านะแม่มิมขอโทษมิมอย่ามิมไปอยู่ด้วยเลยนะแม่มิมขอโทษมิมกลัวนะพี่ชวินพี่ชวินช่วยมิมด้วย
มิมตั้งสติแล้วก็ลืมตาดิ
ไม่เอาไม่เอามิมกลัวแม่มิมผิดไปแล้วมิมขอโทษแม่แม่อย่าทำอะไรมิมเลยนะนะมิมผิดไปแล้วแม่
แม่ พอแหละ
พอแล้วเนาะ
อะไร
ทำอะไรกันอะ นี่ นี่มันหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า พี่กับแม่วางแผนน่ะอยากจะรู้ว่าแกรู้สึกยังไง
โอ๊ยเล่นบ้าอะไรเนี่ยถ้ามีหัวใจวายขึ้นมาทำยังไงแม่ก็เหมือนกันแหละ
หยุดเลยนะหยุดเลยนะอย่าว่าแม่แบบนี้นะ เมื่อกี้ยังร้องไห้เป็นลูกกตัญญูอยู่เลย
แล้วใครมันจะไม่โกรธอ่ะ คิดได้ไงเล่นอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้
ก็แม่เองแหละ ที่เป็นคนบอกให้ชวินสั่งสอนมิมด้วยวิธีแบบนี้
มันต้องมีอะไรแน่ๆ มันเข้ามาทำไมในห้องแม่ เอ๊ะ หรือว่า แย่ละ แม่ครับ
มีอะไรเหรอชวิน
ผมคิดว่าเงินที่ผมจะให้แม่ไปหาหมอครับไอ้มิ้มมันขโมยไปหมดแล้ว
ตายแล้วทำไมมิ้มทำแบบนี้ล่ะชวิน ผิดที่แม่เองอะแม่เก็บเงินไว้ไม่ดี
แม่ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกครับไม่ใช่ความผิดของแม่ ความผิดของน้องมันอะ
จะทำยังไงดีล่ะชวิน
ถ้าผมจะขอจัดการในวิธีของผมเนี่ย แม่จะว่าอะไรไหมครับ
แม่จะไม่ห้ามอะไรแล้วแม่จะไม่ยุ่งเกี่ยวให้ชวินจัดการได้เลย
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจัดการในวิธีของผม คิดได้ไงมิม เอาเงินที่แม่จะต้องไปรักษาตัวเนี่ยเอาไปผลาญกับเพื่อนแบบนั้นน่ะ
ก็ก็มิมอยากจัดงานวันเกิดเลี้ยงเพื่อนนี่
เลี้ยงเพื่อน แล้วไหนอะเพื่อนอะตอนเนี้ย แกมายืนร้องห่มร้องไห้ ไม่เห็นเพื่อนสักคนเลย นี่ พี่ถามจริงเลยนะ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์วันนี้มันเป็นเรื่องจริง แกจะรู้สึกยังไง แกก็รู้นี่ ว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเนี่ยสาเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะแก ความผิดทั้งหมดเนี่ย มันจะฝังอยู่ในใจแกไปตลอดเลยนะเว้ย
ก็ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยนี่หัวใจจะวาย
ก็คนอย่างแกอะพูดจาดีด้วยอะแกรู้ตัวไหมล่ะ ก็เลยต้องใช้ไม้แรงแบบนี้แหละ
แม่จ๋า มิมขอโทษนะ มิมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะมิมขอโทษที่มิมพูดไม่ดี มิมเห็นแก่ตัว ตอนนี้มิมรู้ทุกอย่างแล้วนะมิมจะไม่เห็นใครสำคัญกว่าแม่อีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกลูก ไม่มีแม่คนไหนหรอกที่เขารังเกียจลูกของตัวเอง ที่มิมคิดได้ แม่ก็ดีใจที่สุดแล้ว
อืม ส่วนพี่ทวินน่ะ เรื่องเงินเดี๋ยวมิมจะไปทำงานพาร์ทไทม์หามาคืนนะ มิมทวงจากเพื่อนเราแต่มันไม่ให้อ่ะ
หาได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอก พี่เสียไปห้าพันแต่อย่างน้อยๆอ่ะ พี่ก็ได้น้องสาวพี่กลับคืนมา แถมเป็นน้องสาวที่มีสติด้วยนะ
วันนี้แม่ดีใจที่สุดเลย ที่ลูกทั้งสอง เข้าใจกัน ต่อไปเนี่ยอย่าทะเลาะกันนะลูก ชวินน่ะ ก็ต้องใจเย็นกับน้อง ส่วนมิมอ่ะ ก็ตั้งใจเรียน ให้สมกับพี่เขาอ่ะหาเงินส่งเสียนะลูกนะ